สวัสดีค่ะ กลับมากับคลิปสองคนคุยคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีเมษค่ะ สิงห์ค่ะ แล้วก็ธนูค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีเมษค่ะ สิงห์ธนูที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ เน้นไปที่สองเขาอะนะคะ คลิปเนี้ยจริงๆที่ทำมาตั้งแต่ตั้งหลาย อี พี เนี่ยมัน apply สำหรับใครนะ มันใช้ได้สำหรับคนโสด เพราะว่านึกดีๆ คนมีคู่ที่เลือกทางเดินตัวเองไปแล้วเนี่ย มันก็คือการกลับมาดูมันก็ เรากลับมาพัฒนาความสัมพันธ์มันจะทำให้มีคนเจ็บปวด นะ เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาต apply นะคะ แล้วก็ให้ให้ดูเป็นคลิปของคนโสดไปแล้วกัน คุณโสดเขาโสด ความสัมพันธ์ยังมีลุ้นน่ะ ไม่งั้นมันไม่มีลุ้นไง มันลุ้นยากใช้คำนี้แล้วกันนะคะ มันลุ้นยาก ดูกันดีกว่า ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟนะคะ คนที่เคย คนที่เคยมีคู่มาละ คนที่เคยมีคนคุย มีคนรักเก่า แต่ว่าตอนนี้โสดนะ ชาวธาตุไฟค่ะ ให้พลังงานหลักตัวคุณชีวิตคุณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไร เก้าเหรียญก็แฮปปี้ดีนี่นา เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่จะโสดก็ได้ไม่โสดก็ได้ หมายความว่ายังไงคือคุณเลือกได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบนี้ มันไม่ได้แบบโสดโปรดจีบนะ เก้าเหรียญเป็นไพ่ของคนที่ฉันแฮปปี้กับสิ่งที่ฉันมีอยู่พอเก้าถ้วยแหละ แต่เก้าเหรียญเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ รู้สึกมีความสุขกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาก แต่เก้าถ้วยเพื่อนเยอะ ไพ่ใบนี้ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาก อยู่คนเดียวก็แฮปปี้ มีเงินใช้ด้วย มีของกินด้วย ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ พี่ว่าตอนนี้คุณ ชาวธาตุไฟอยู่ในจุดที่ก็มีความสุขดี กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ของตัวคุณเอง เรื่องราวความสัมพันธ์ในอดีตของธาตุไฟกับเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอพี่ดูหน่อยค่ะ สิบดาบ กว่าจะผ่านมาเป็นปัจจุบันนี้คุณเจออะไรมาเยอะมากเลยนะ สิบดาบ Lovers กับความรักความสัมพันธ์นะคะ มิถุนแพ้พลุ่นไปหมดเลย The Empress ก็ใช่อะสินะ สถานการณ์บางท่านไปเจอรักซ้อน ถามว่ามันมีความรักให้กันไหม มันมีความรักให้กันนะ แต่มันซ้อน แต่มันซ้อนเจ็บหนักไหมก็เจ็บ นะคะ โดนสิบดาบปักไปขนาดนี้นะ พรุนมากเลยอะเลือด เลือดออก เลือดออก นะคะ ได้แผล ได้แผล ความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดคุณได้แผลมานะคะ ถามว่ายังมีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ไหม มันยังมีนะ มันมีเยื่อใย บางท่านมีความรู้สึกว่าที่ลืมไม่ได้ก็เพราะว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาคนนี้คือ the best เลย คนนี้คือคนที่ใช่มากที่สุดเลย คนนี้คือคนที่คิดจะ ฝากผีฝากใคร่ฝากชีวิตไว้ด้วยกัน ยังไม่เคยเจอใครที่สามารถโค่นตำแหน่งแบบ number one นี้ได้เลยอะ บางท่านไปเจอแบบนั้นมา ซึ่งก็ไม่รู้ใคร เพราะนี่คือคลิป Random นะทุกคน ฟังขำๆผ่านๆ ใช้คำนี้ละกันนะคะ ไหนมาดูซิ ว่าแล้ว ชีวิตคุณปัจจุบันเป็นยังไง ชาวธาตุไฟ สถานการณ์ในชีวิตคุณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร มันเบลอ โอเค สามเหรียญนะคะ ควีนเหรียญ The Chariot หกถ้วย ลืมอดีตนะ พยายามหนีอดีตอยู่นะคะ หนีอดีตโดยการที่พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คิดว่ามันจับ จับต้องได้ การงานการเงินใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน โฟกัสกับความมั่งคั่งของตัวเองค่ะ ควีนถือเหรียญ มีเป้าหมาย เป้าหมายที่พุ่งชนในเวลานี้คือเรื่องของการเงิน เรื่องของการประสบความสำเร็จ เรื่องของการพยายาม จะเรียกว่าพยายาม no เตรียมตัว ใช้คำนี้เตรียมตัว เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวเพื่อ เพื่อที่จะได้เป็นคนดีๆ เป็นพ่อที่ดี เป็นแม่ที่ดี พี่มีความรู้สึกแบบนั้น หนีอดีตอยู่ ซึ่งดีนะ เป็นการหนีอดีตที่ดีนะคะ หนีจากอดีตที่ ที่มัน ที่มันไม่ work ไป ไปสู่สิ่งที่ work กว่า โดยที่ไม่ได้ทำตัวเองให้มันจม จมลงไป แต่คุณแบบหนีอดีตด้วยการพาตัวเองไปสู่จุด แห่ง แห่งความเจริญ ไปสู่จุดแห่งการพึ่งพาตัวเองได้ ใช้คำนี้แล้วกันนะ ไหนดูซิว่าแล้วสถานการณ์ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขามันเป็นยังไงอะ ธาตุไฟคุณรู้สึกไงกับเขา The Magician เด็กถือเหรียญ Death The Moon หน้าไพ่คุณมองออกว่าเขาเจ้าเล่ห์เนาะ <laughs> คุณมองออกว่านอกเหนือจากสิ่งที่เขาพูด การแสดงออก การกระทำคำพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณมีความรู้สึกว่าต่อให้พูดต่อให้แสดงออกหรือพยายามแค่ไหนมันไม่มีประโยชน์ นะคะ มันไม่มีประโยชน์เพราะความสัมพันธ์นี้มันออกมาที่แจ้งไม่ได้ หรือบางท่านมีความรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ของคนที่พยายามจะดื้อดึง something ไว้สักอย่างหนึ่งอะแค่นั้นแต่พอถึงเวลาเป็นจริงเป็นจังผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ทำไม่ได้ก็ให้ไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ จบไปก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าตอนอยู่ด้วยกันมันก็ สร้างความกวนใจ สร้างความรำคาญ กับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง ในขณะที่ตัวคุณมีวุฒิภาวะ อีกฟากหนึ่งอาจจะอายุไล่เลี่ยกันแต่วุฒิภาวะน้อย หรือ หรือต่ำกว่าคุณประมาณนี้ มันก็เลย มันก็เลยมี มีปัญหานะคะ ขออนุญาตเลื่อนไพ่ไปทางนี้แล้วกันนะ อ่า โอเค ขอไพ่หน่อยนะคะ เขาเป็นไงมั่งชีวิตเขาตอนนี้ ชาวธาตุไฟคนคนนั้นของคุณ พลังงานหลักได้เจ็ดถ้วย ตัวคุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันแต่ตัวเขาอะคิดมาก ไพ่ใบนี้ พี่เคยเห็นคำว่าฟุ้งซ่านอยู่ในตำราหรือเปล่า <laughs> ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้ออะไรประมาณนี้ แต่พี่แค่มีความรู้สึกว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างในหัวเขา แล้วเขาหยิบ ไม่รู้จะหยิบอะไรออกมาทำก่อน ไม่รู้จะหยิบอะไรออกมาใช้ก่อน ยาก เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ยากแก่การตัดสินใจว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง ยากแก่การตัดสินใจในการเลือก เลือกผิด คือ คือตกเลย เลือกดีคือรอดอะไรเงี้ย ใช้ความรู้สึกในการเลือก ซึ่งจริงๆแล้วจะเลือกได้ โดยที่ไม่ผิดเลย มันต้องมีความคิด มีเหตุผล มีหลักการประกอบ แต่อันเนี้ยเลือกจากความรู้สึก โอกาสเสี่ยงมันก็เลยมี เออ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้ นะ มาดูซิ สถานการณ์ใน ปัจจุบันชีวิตเขาเป็นยังไงคะ คนคนนั้นของคุณธาตุไฟ เก้าไม้ อืม เอามาตรงนี้ เก้าไม้ Strength ราศีสิงห์ได้ด้วย มีไพ่ห้าถ้วยอ่ะ อืม และมีไพ่ไนท์ถือดาบ อืม เหนื่อยอยู่จริงๆอ่ะ อยู่กับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ ที่มันอาจจะเคยสร้างความผิดหวังมาให้เขาแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่ในโหมดที่แบบ ไม่อ่ะ ไม่อยากผิดหวังแล้วว่าอยากจะผ่านมันไปให้ได้ เหนื่อยมาเยอะแล้ว ไฟท์มาเยอะแล้ว กำลังใจจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ย นะคะ อยู่ในโหมดของการที่เขาเรียกว่ารวบรวมพลัง อดทน ฝ่าฟัน ให้มันผ่านไปให้ได้ ฉันจะไม่พลาดซ้ำแล้ว อะไรเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องเป้าหมายอะไรก็ตามที่ที่เขาคาดหวังไว้บางท่านสอบราชการแล้วสอบตก มีความรู้สึกว่ารอบนี้มันต้องผ่านให้ได้ เราต้องเอาให้ได้ เราจะต้องเป็นคนที่เอาดีให้ได้ สำหรับหลายๆท่านที่มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะทำอะไรก็ทำอะไรก็พลาด ทำอะไรก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดภาวะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยคือแบบสับสนน่ะ เลือกมาไม่ถูก เป็นคนมีของนะ แต่เอาออกมาใช้ไม่เป็น ฟีลประมาณนั้นนะคะ ไหนมาดูซิ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ มีไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยเด็กเหรียญ สองถ้วย Emperor หน้าไพ่เนี่ย คุณไม่ใส่ใจเขาใช่ไหมล่ะ มันเป็นหน้าไพ่เหมือนคุณไม่ได้สนใจอะไรเขาอะ เพิกเฉย อ่า บางท่านยังคงทำงานอยู่ด้วยกัน บางท่านยังคงมี connection กันอยู่ แต่คุณปฏิบัติกับเขาเหมือนคนรู้จัก ไม่ใช่แฟนเก่า ไม่ใช่คนคุยเก่า เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปด้วยเรื่องของความจำเป็น เรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของอะไรที่มันจำเป็นต้องคุยก็คุยอะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรต้องคุยก็ไม่คุย <laughs> ฟีลประมาณเนี้ย แต่ถามว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่ไหม สองถ้วยอยู่ตรงนี้ ยังมีความรู้สึกที่ดีให้อยู่ แต่เพียงแค่อาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ที่คุณก็เปลี่ยนไป ที่คุณก็ไม่ได้เหมือนเดิม อ่ะมันก็ไม่แปลก เพราะบทบาทเป็นตัวกำหนดหน้าที่ถูกไหม ในเมื่อเป็นคนเก่า ก็จะต้องปฏิบัติอย่างคนที่เป็นคนเก่า ไม่ใช่คนปัจจุบัน ไม่ใช่คนที่อยู่ในเส้นไทม์ไลน์ความสัมพันธ์ในขณะนี้ อะไรแบบนี้เนาะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ ในถ้วย อืม ก็ชัดเจนนะ ว่าก็อยากกลับมานะ อยากกลับมาทำงานด้วยกัน อยากกลับมาหานะคะ ความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในหน้าไพ่นี้ บางท่านตัวคุณเองอาจจะเป็นคนทิ้งเขาไป โดยเฉพาะถ้าอีกฝั่งหนึ่งของคนที่คุณมาถามถึงอายุเยอะกว่าคุณ คุณอาจจะเป็นคน let him alone นะคะ เป็นคนปล่อยเขาให้อยู่ตามลำพัง คุณอาจจะเป็นคนปล่อยเขาเองก็ได้นะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันพัฒนาไม่ได้หรอก หนึ่ง บางคนพัฒนาไม่ได้เพราะว่าอายุเยอะ คือมันคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องสอง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แหมโลกส่วนตัวเยอะเหลือเกิน ถ้าจะโลกส่วนตัวเยอะขนาดนี้ จะมีแฟนทำไม จะมีคนคุยทำไม เอาไปอยู่โลกส่วนตัวเธอเลย ไปได้เลยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามันออกแบบนี้จริงๆ พี่จะไม่แปลกใจเลย เพราะชาวธาตุไฟไม่ใช่คนเว่นเวอร์ ได้หรือไม่ได้ เอาหรือไม่เอา อยู่หรือตัดอะไรแบบเนี้ย มันคือ มันคือชัดเจนอะ ธาตุไฟเป็นโซนชัดเจนนะคะ ไม่วอกแวก ถ้าตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ และเร็ว <laughs> และเร็ว จะได้มีโอกาสกลับมาไหมคะ ถามสิ เขาอยากกลับอาจจะจะได้มีโอกาสกลับมาไหม สามเหรียญ อืม ก็ยังคุยกันอยู่นะ ยังคุยยังประสานงานกันอยู่ โอกาสที่สองพี่ว่ามี แต่เขาจะวางแผนดีๆนะคะ โดยการที่เป็นการกลับมาอาจจะคุยกันเรื่องงานก่อน คุยกันด้วยเรื่องสถานะในปัจจุบัน ความจำเป็นในปัจจุบันก่อนนะคะ แต่โอกาสในการกลับมาคบเป็นแฟนหรือคบเป็นอะไรเงี้ย อาจจะยังต้องอยู่ใน plan ที่ต้องรอคอยนิดนึงนะ อาจจะอยู่ใน plan ที่ต้องรอคอยนิดนึง เพราะเขามีความรู้สึกว่าถ้าไม่เอาเรื่องที่จำเป็นกลับเข้ามาในชีวิตคุณ คุณไม่น่าจะคุยกับเขาอะ แต่ถ้าอะไรเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วจะต้องมานั่งคุยกัน มานั่งถกกันปรึกษากันหน้าที่การงาน โอเค คุณ คุณจะมืออาชีพ คุณจะคุยกับเขา คุณจะไม่บ่ายเบี่ยงนะคะ เขาคิดอะไรอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคะ Justice ความเท่าเทียมอะ พี่มีความรู้สึก ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เดิมทีเขาอาจจะเคยเป็นคนทำกับคุณแบบเนี้ย สิ่งที่เขาทำกับคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิกเฉย คือสิ่งที่ปัจจุบันคุณทำกับเขาใช่ป่ะ เออ เพิกเฉยใส่นิ่งใส่มันอาจจะมีสาเหตุมาจากการที่เขาเคยทำแบบนี้ นิสัยแบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้กับคุณ ก้อนมวลแบบเนี้ย ก้อนมวลพฤติกรรมแบบเนี้ย ก้อนมวลพฤติกรรมของการที่ไม่อยากจะ make relationship อะ ไม่อยากจะไปต่อ ไม่อยากจะเป็นเพื่อน ถ้าอยากเป็นเพื่อนไม่ควรจะทำพฤติกรรมแบบเนี้ย สิ่งแบบเนี้ยเหมือนคุณทำกลับไปหาเขา ความห่างไกลเอ่ย การมีสเปซ การมีพื้นที่ช่องว่าง การที่ให้ความสัมพันธ์มันเป็นแค่ on business อะ เออ มันเป็นแค่เรื่องจำเป็น มันเป็นแค่เรื่องของธุระ มันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ย มันทำให้เขาเครียด เขาไม่เคยชิน เขาทำกับคนอื่นได้นะ แต่พอมาเจอคนอื่นทำกลับ นอนไม่หลับเฉย นะ ความรู้สึกแบบนั้นนะ อ่ะ ไหนมาดูซิ แล้วเขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ หกไม้ Queen ถ้วย สิบเหรียญ สี่เหรียญ เอ่อ บางท่านมีครอบครัว บางท่านคนที่มาถามถึงมีครอบครัวไปแล้ว แต่บางท่านเนี่ย อยู่ในโหมดการที่คนในครอบครัวพยายามหาคนเข้ามาให้ หาคนที่เหมาะสมกับเขา เหมาะสมกับเขาคืออะไร เรื่องของหน้าตา หน้าตาทางสังคมนะ แต่ว่าคนที่ดึงเข้ามาให้เนี่ยมีใจให้นะคะ มีใจให้ คราวนี้มันขึ้นอยู่กับเขาอะว่าเขาเลือกหรือเปล่า เขาเลือกที่จะเปิดประตูให้เมื่อไหร่ ไพ่ขึ้นสี่เหรียญ พี่มีความรู้สึกว่าสี่เหรียญ สิบเหรียญ หกไม้ ผลประโยชน์ร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ซึ่งครอบครัวเป็นคนจัดแจงมากกว่าที่เขาเป็นคนหาเอง ซึ่ง หลักๆก็เน้นไปด้วยความเหมาะสมทางหน้าตาอย่างที่บอกหน้าตาทางสังคม ไม่ใช่แบบหน้าตาสวยหล่อเข้ากันไม่ใช่หน้าตาในที่นี้ของพี่คือหน้าตาทางสังคม นะคะอ่ะไหนมาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาล่ะ ชาวธาตุไฟ สองเหรียญ หนีไม่พ้นเนี่ย สองเหรียญหกเหรียญ หกถ้วยค่ะชัดเจน The Moon คลุมเครือ ถามถึงโอกาสไม่กลับมายังคงกลับมาได้ ชัดเจนมากๆในโหมดของคนที่ยังมีผลประโยชน์พึ่งพากัน ทำงานสายงานเดียวกัน เอ่อ เป็นลูกค้ากันทำงานอยู่ออฟฟิศเดียวกัน หรือทำงานที่มันยัง เรียกว่ายังมีการที่ต้องดิว ดิวด้วยกันทำงานด้วยกัน มันก็ยัง ยังวนเวียนอะ พี่เห็นภาวะการวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย นะ ยังเห็นการวนเวียนอยู่ตรงนี้ ยังเห็นการกลับมา ยังเห็นการให้ การให้การรับ ผลประโยชน์ ความรู้สึกอยู่ตรงนี้นะคะ อืม ไหนดูซิ แล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ ชาวธาตุไฟ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ สามดาบโอ เจ็บไปทั้งหัวใจ อืม The Star ราศีกุมค่ะ หนึ่งเหรียญ แปดไม้ เขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาดีดังเดิมได้นะ ถ้าได้มีการพูดคุยกันอย่างเปิดใจ The Star เปิดอกเปิดใจ คุยกันอย่างจริงๆจังๆ ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะกลับมาพูดดีๆด้วยกันได้อะ สะสางในเรื่องแย่ๆ ออกไปได้หวังว่าการที่ ใช้เรื่องงาน ใช้เรื่องของสิ่งที่จำเป็นอย่างน้อยๆเนี่ย มีการเกื้อหนุนจุนเจือ เอื้อเฟื้อ ซึ่งกันและกันมันจะทำให้ความสัมพันธ์ด้านอื่นๆ มันดีขึ้น เขาคาดหวังแบบนั้น นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ นะคะ อยากบอกนะ คนคนนี้ยังอยากไปต่อกับคุณอยู่ คน พี่เหมือนพี่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆแล้วว่า เชื่อเถอะว่าพลังของคนโสดที่ไม่ใช่โสดโปรดจีบอะ โสดแบบไม่ต้องมีก็ได้อะ มันมีออร่าอะไรบางอย่างที่ทำให้มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเต็มอยู่ด้วยตัวเองอยู่แล้ว มันจะทำให้คนที่มีความรู้สึกแบบเดียวกันน่ะ เหมือนคนที่เต็มด้วยตัวเองกับคนที่เต็มด้วยตัวเองมาเจอกันน่ะ มันอยู่กันได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่โหมดของคนที่มีความรู้สึกว่ามันขาดกับขาดแล้ววิ่งเข้าหากันไง มันจะอยู่กันได้ยืนมากกว่า เพราะว่าไม่ได้มาด้วยความขาด แต่มาด้วยการที่ฉันเต็มเธอเต็ม เมื่อเรามาอยู่ด้วยกัน เราก็มาเต็มไปด้วยกัน ฟีลประมาณนั้น ไม่งั้นการขาดมันจะเป็นการเรียกร้อง หลายๆคนนะครับ ถ้าผ่านฟีลนี้มาจะพอเข้าใจ ไหนดูซิ แล้วถ้ารอต่อไปจะเป็นอย่างไรคะ มีคนเคย จะเรียกว่าไง ถ้าใครที่ดูดวงส่วนตัวกับพี่เมย์แล้วมีความรู้สึกว่า ในในรายที่ดูในช่องเคยมีน้องทักมาบอกชอบพี่เมย์เวลาพูดอย่างเงี้ย แนวแนวประมาณนี้ให้ฟัง จะมีคนรู้ว่าพี่เมย์ดูดูช่องไหน แต่ไม่ใช่ช่องดูดวงนะ เป็น เป็นช่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความรู้นี่แหละ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี่แหละ เกี่ยวกับทางหลัก จิตวิทยา เนี่ยแหละ จิต ที่เรียกว่าจิตวิทยา จิตวิทยาบำบัดอะ ฟีลประมาณนั้นอะ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่เราเจอ แล้วเราสามารถนำเรื่องนี้มาใช้ได้ แล้วมันทำให้พี่เข้าใจไพ่มากขึ้น นะคะ หลายๆคนเนี่ย ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เห็นไหม ไพ่บอกเลย Wheel of Fortune ห้าดาบ The Magician สี่ไม้แก้ด้วยปัญญา ความสัมพันธ์นี้รากฐานมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ นะคะ มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ ขอแค่มีคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมา แล้วก็ ทำความเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ย คุณและเขาพออยู่ด้วยกันเนี่ย เหมือนเป็นการทำงานกลุ่มอะ มันไม่เหมาะกับการทำงานกลุ่มเลย มันจะต้องทำความเข้าใจว่า บางครั้งการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าบ้าง การคุยกันบ้าง มันต้องเลือกเวลา อย่าเจอกันตอนที่ถือดาบใส่มือ อย่าเจอกันตอนที่ เรียกว่าอารมณ์เสีย มันส่งผลร้ายนะ ทั้งคุณและเขานะคะ คุยกันตอนที่มีสติสัมปชัญญะครบ แล้วก็ คิดให้ได้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดอะไรที่ พูดออกไปแล้วอะ คนฟังจะเสียใจ คนฟังจะ จะมีความรู้สึกว่าแบบ พูดมาได้ยังไง พูดแบบนี้พูดมาได้ยังไง เขียนแบบนี้เขียนมาได้ยังไง ถ้าก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้ ไพ่ขึ้นสี่ไม้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาใต้ ร่มชายคาเดียวกัน มันก็เกิดขึ้นได้ ประมาณนี้ นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปแฟนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุไฟ ซึ่ง แอพพลายสำหรับคนที่โสดและพร้อมพัฒนาได้นั่นแหละ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ